พ่อคะแม่คะ หนูอยู่ที่เนี่ยมันดีมากเลยนะคะ หนูจะตั้งใจทำงานค่ะ
เด็กฝึกงานคนนี้เป็นเด็กกำพร้าเหรอเนี่ยโห น่าสงสารจริงๆ
พี่คะ หนูขอยืมเงินห้าสิบบาทหน่อยได้ไหมอะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่โอนให้นะ
ขอบคุณนะคะ
เงินแค่นี้ก็ต้องยืมเหรอเนี่ย เด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆ ทันเวลาพอดีเลยอะยังไม่สาย
ใครบอกว่าไม่สาย พวกเธอสองคนน่ะมาสาย เพราะฉะนั้นน่ะนะ จ่ายค่าปรับอะไรคนละหนึ่งพัน
แต่ที่นี่เข้างานเก้าโมงนี่คะ เหลือเวลาอีกตั้งสองนาทีอะ
แต่กฎของฉันน่ะนะ พวกเธอจะต้องมาก่อนทำงานห้านาที
ที่บริษัทไม่มีกฎแบบนี้นี่คะ
นี่พวกเธอสองคนเพิ่งจะมาทำงานใหม่ใช่ไหม พี่ชายของฉันอะนะ เป็นถึงผู้จัดการ ที่นี่ เพราะฉะนั้นอะนะ พวกเธอจะต้องฟังคำสั่งฉัน
ฉันไม่สนใจหรอกนะคะว่าพี่ชายของคุณจะเป็นใครอะแต่คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยนะคะ
นี่เธอ
เดี๋ยวอีกสองสามวันน่ะลูกสาวของท่านประธานก็จะเข้ามาที่บริษัทแหละ คุณมาทำร้ายคนอื่นในที่แบบนี้คิดว่าเหมาะสมแล้วเหรอคะ
ก็ได้ ฉันเห็นว่าลูกสาวท่านประธานกำลังจะเข้ามานะ งั้นวันนี้ฉันจะปล่อยพวกเธอไป แต่ถ้าเกิดว่าพวกเธอสองคนยังสร้างปัญหาอีกแล้วก็ คราวนี้ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ นี่เป็นเอกสารการประชุมของวันพรุ่งนี้ เธอไปแก้ไขคำผิด แล้วก็ให้เสร็จภายในวันนี้ด้วย
เยอะขนาดเนี้ย วันนี้ฉันจะทำเสร็จได้ยังไงอะ
ฉันน่ะเชื่อในความสามารถของเธอ เธอก็ตรวจสอบทุกคำพูดแล้วก็ทุกประโยคด้วยก็แล้วกันนะ
ฉันจะบอกอะไรพี่ให้นะ ที่เขาทำอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเขาอยากแก้แค้นพี่อะแต่พี่ไม่ต้องสนใจนะ มาเดี๋ยวฉันช่วยเอง ในที่สุดเราก็ทำงานกันเสร็จสักทีอะ
วันนี้ก็ดึกมากแล้วอ่ะเธอกลับบ้านคนเดียวค่อนข้างอันตรายวันนี้ไปพักที่บ้านฉันไหม
ได้ค่ะ
นี่ค่ะคุณเสือ
นี่บริษัทคุณทำงานนี้เหรอ ฮะ
ทำไมมีแต่กระดาษเปล่าแบบนี้อะ
แค่นี้เธอยังทำไม่ได้เลย แล้วบริษัทจะมีเธอต่อไปทำไม ฉันไล่เธอออก
นี่คุณเป็นคนขโมยเอกสารของฉันใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าเธอไม่มีหลักฐานอะก็อย่ามาพูดมั่วๆนะ
ใครบอกว่าเขาไม่มีหลักฐานคะ ฉันช่วยเขาเช็คเอกสารนี้เองกับมือ เพราะฉะนั้นฉันมีตัวก๊อปปี้อีกหนึ่งชุดค่ะ ส่วนบริษัทเนี้ยไม่ต้องการคนที่ลอบกัดคนอื่นแบบคุณ ฉันไล่คุณออกค่ะ
เธอพูดอะไรของเธออะฮะ แล้วเธอมาเกี่ยวอะไรด้วย พี่ชายของฉันอะเป็นถึงผู้จัดการของที่นี่เลยนะ
ไหน ใครมีปัญหาอะไรกับน้องสาวผม
พี่คะ
เออ คุณหวาน คุณหวานมาได้ไงครับเนี่ย
ฮะ คุณหวาน นี่พี่พูดอะไรของพี่อะฮะ มันเป็นแค่เด็กฝึกงานเองนะ
เงียบปากเลยนะ นี่ลูกสาวท่านประธานนะ
ฮะ อะไรอะพี่ เธอเป็นเด็กกำพร้าไม่ใช่หรอ
ฉันไม่ใช่เด็กกำพร้านะคะ พ่อคะแม่คะ หนูอยู่ที่เนี่ยมันดีมากเลยนะคะ หนูจะตั้งใจทำงานค่ะ แต่เลิกสอดแนมหนูได้แล้ว
เออ งั้นเธอก็เป็นคนรวยอะสิ แล้วทำไมวันนั้นเธอถึงยืมเงินฉันห้าสิบบาทอะ
ฉันยืมไปจ่ายค่าบัตรอะค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นอะพี่ดูนี่สิคะ
สิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
ฉันไล่คุณสองคนออกนะคะ แล้วต่อไปเนี้ย ฉันจะให้คุณนุ่นขึ้นมาแทนคุณไพ และจะขึ้นเงินเดือนให้สิบเท่าค่ะ
ฮะ อะไรนะ นี่ฉันกำลังฝันไปหรือเปล่าเนี่ย